สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวของน้องมิ้งค์ สระบุรีมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เมโทรนิวส์สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษได้จัดอันดับนักสนุกเกอร์ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง โดยยึดผลงานจากรอบปีดังกล่าวเป็นหลัก สำหรับนักสอยคิวที่เมโทรนิวส์มองว่าโดดเด่นจนนำมาจัดอันดับในครั้งนี้มี ยี่สิบสอง คนด้วยกัน และหนึ่งใน ยี่สิบสอง คนดังกล่าวมีชื่อของนักสนุกเกอร์ไทยด้วยนั่นก็คือน้องมิ้งค์ สระบุรี หรือณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย เจ้าของแชมป์โลกหญิงปี สองพันยี่สิบสอง และมิ้งค์ สระบุรียังเป็นนักสนุกเกอร์หญิงคนเดียวที่ติดอันดับในการจัดโผครั้งนี้ด้วยนะครับ เมโทรนิวส์ได้ยกย่องให้มิ้งค์ สระบุรีอยู่ในอันดับที่ หก ของนักสนุกเกอร์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา ผลงานที่เด่นสุดก็คือการคว้าแชมป์โลกหญิงหรือ World Women Championship สองพันยี่สิบสอง มาครอง เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว พร้อมกับทำให้มิ้งค์ สระบุรีกลายเป็นนักสนุกเกอร์หญิงไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์โลกหญิง นอกจากนี้น้องมิ้งยังคว้าแชมป์รายการ British Open สองพันยี่สิบสอง และอีกรายการที่คว้าแชมป์คือ วีเมนส์มาสเตอร์ส สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง และในเดือนกันยายนปีที่แล้ว น้องมิ้งจับคู่กับจิงโจ้มหาปลัย นีลโรเบอร์สัน นักสอยคิวชื่อดังจากออสเตรเลีย พากันคว้าแชมป์คู่ผสมชิงแชมป์โลก หรือ World Mixed Doubles สองพันยี่สิบสอง ส่วนในปีนี้นะครับ น้องมิ้งค์ สระบุรีจะลงแข่งในศึกชิงแชมป์โลกหญิง สองพันยี่สิบสาม แข่งระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม จะแข่งกันที่ High End Snooker Club ย่านวังหิน กรุงเทพมหานคร ก็อย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจและก็เชียร์น้องมิ้งนะครับ ให้ป้องกันแชมป์โลกหญิงให้ได้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับผม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย